สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวสวนสัตว์
ตอนนี้เราก็มาเที่ยวสวนสัตว์ที่เขาใหญ่นะ เขาเรียกว่าโบนันซ่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ตอนนี้เจก็เข้ามาในสวนสัตว์แล้วนะคะ สวนสัตว์ที่นี่ก็ตกลงก็คือค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะ เด็กห้าสิบบาทถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยเซนนะคะ ส่วนมาวิ่งก็หนึ่งร้อยบาทนะ โอเคมากเลยคือว่าฝรั่งกับคนไทยราคาเท่ากัน ดีใช่ไหม ราคาเท่ากันดีใช่ไหม
ดีมาก
พอมาวิ่งจะแบบว่าบางที่อ่ะฝรั่งห้าร้อยคนไทยห้าสิบฝรั่งร้อยหนึ่งคนไทยห้าสิบมาวิ่งบอกทำไมอะไรอย่างงี้นี่นะนี่ก็เป็นกวางนะคะ เป็นกวางดาวนะคะ นี่ นี่ไม่กล้าจับนะเจไม่ค่อยกล้าจับ อุ้ยมาแล้วมาวิ่งลูกกันเนี่ย ดูนะคะ
โอ
เดินมาเต็ม้เลยมาเต็มเลย
กำลังมา
คิดว่าเราต้องมีอาหารแน่เลย เนี่ย
หิวไหม
หมูตัวเล็กนี่นี่นี่
น่ารักเนาะ เอ้ยดีเจครับดูหมูเอาให้เอาให้ให้อาหารให้หมดก่อนลูกให้หมดก่อนเดี๋ยวเขาเออโอเคเอาถุงไหมคุณพ่อครับมา
นี่ น่ารักอ่ะ นี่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  หมูน่ารักมากเลย
มาเดี๋ยวล้างมือลูกอ่ะดูหมูดูหมู
นี่นะคะอันนี้หมูหมูน้อย
นั่ง
หมู แต่ตอนนี้เจกับมาวินก็กำลังจะเดินไปตรงยีราฟนะคะ แล้วก็มีม้าลาย ตอนนี้เราก็เดินเอา เจเห็นอะไรรู้ไหม ต้นกระบองเพชรนะคะ เยอะมากเลย วันนี้ค่อนข้างอากาศดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีนกกระจอกเทศ มีม้าลายนะ แล้วก็มียีราฟนะคะ เนี่ย
ยีราฟเขาให้กินแครอทเหมือนกัน
มันจะได้ไม่ย้อนแสง
ไม่ให้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวให้แล้วมันดึงดึงมือแล้วมือหลุดเลยนะ
เอออย่างนี้ชัดอย่างนี้ชัด มึงกด มึงกดปุ่มแดง
โอ้ยจะให้
กดมาแล้วไงแต่แต่กูจะไปตรงนู้น
เอา
เขาอยาก
fifty บาทอยู่
มาวิ่งอยากให้เลย
ไปไป let's go
มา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 เดี๋ยวพ่อถือให้พ่อถือ อ่าโอเคมา
ตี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 
เอามา
มันชอบกินแครอท
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนรอคุณแม่ก่อนครับ
อี ไม่ใช่มาก
อ่าพ่อถือถังให้พ่อถือถังให้หยิบหยิบอย่างนี้นะหยิบอย่างนี้ อืมอืมอืมอ่ามาพ่อคุณพ่อถือให้คุณพ่อถือเองพ่อ
ทำไมอ่ะ
อ่า give me one
ดูดิดูนี่ครับมาทางนี้มาทาง นี้เอาตัวนี้มั่งนี่
the big one
ตัวนี้อ่ามาแล้วนี่นี่อ่าเดี๋ยวเขาจะแลบลิ้นมาเดี๋ยวเขาแลบลิ้นมาอ่
And have
อุ้ย
าเอา
อย่าดึงเร็วส
อย่าอย่าดึงิเร็วหนูหนูดูดิดูมองอ่ะปล่อยเขาโอเคไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยล้าง
ตัวเล็ก there is a small one.
อ่าดี เจ อ่าพาเพื่อนๆมาให้ให้อาหารอ่าถือถือถืออ่าปล่อยครับอ่าเอาตัวไม่ต้องถือคุณพ่อจับมือหนูใกล้ๆเห็นได้เดี๋ยวก็จะเลีย
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารเนาะอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย
โอ้ยนี่คืออะไรลูก
สวยจังเลย
อุ้ยเจ็บ เกือบเกือบไม่ฉีกเราก็ถือว่านึกว่าอาหาร เกลียดร้องตายหาย ฟันเขาแข็งตาเขาแข็ง ดีเจ
นี่น่ารัก นี่นะคะ
เต่าเต่า
อ๋อมันคือตัวนี้เหรอ
อืม
เต่า ตาแจ๊ค
อืม
ครับ
เต่านู่น
เต่าเหรอ ใช่ไหม
ภาษาอังกฤษว่าไง
Turtle
Turtle เดี๋ยวไปดูสิ
เธอไปดูดิ
ดูเต่าส
อ้าวดูโทโต้เหรอิอ่าดีดีเจจอมแสบจะพาน้าแจ็คมาดูโทโต้เหรอ
เออ
เนี่ยเมียแคทนะคะ
มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันก็จะ
อ๋อเขาอยู่รูใช่ไหมเขาขุดรูอยู่ใช่ไหม
ใช่ นี่
อืม ออกมาหาหนูดีเจใกล้ๆหน่อยครับ
แกะ เจ้าแกะ
อะไรคือน้ำสีฟ้า
น้ำสีฟ้า
เราทำเป็นเป๊ปซี่นะ ใช่
เจ้าแกะมานี่
เป็นน้ำผึ้งอะ
อะไรคือน้ำผึ้ง
You see bathroom. Here we go.